สวัสดีครับ มีคำถามหลายๆคนเข้ามานะครับว่าปัจจุบันเนี่ยข้อมูลต่างๆมันหาค่อนข้างที่จะง่ายมากนะครับทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าจากผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆจากทางทีวีจากรายการต่างๆหรือว่าจากเว็บไซต์ของต่างประเทศนะฮะ แล้วปัญหาที่เราเจอกันก็คือว่าแต่ละที่เนี่ยอาจจะพูดไม่เหมือนกันนะครับบางรายบอกอย่างนี้บางรายบอกอีกอย่างหนึ่งแล้วก็บางครั้งเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างจะสำคัญมากหรือออกมาจากปากนักวิทยาศาสตร์โดยตรงเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ไปเป็นข้อมูลซึ่งขัดแย้งกับอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะทีนี้คำถามก็คือว่าเราจะเชื่อฝ่ายไหนดีแล้วก็เราจะสามารถมั่นใจได้อย่างไรว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมันสมสมเหตุสมผลและถูกต้องจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาฟังเรื่องนี้กันดูนะครับพบกับผมนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับข้อมูลปัจจุบันเนี่ยอย่างที่ทุกๆคนทราบใครๆก็สามารถที่จะหาได้นะครับหา Google ก็ได้หรือหาเว็บไซต์อะไรก็ได้นะครับพวกนี้จริงๆเป็นเป็นสิ่งซึ่งทุกๆคนก็ทำกันอยู่แล้วในชีวิตประจำวันนะครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับทางวิทยาศาสตร์ทางการโดยเฉพาะทางการแพทย์นะครับเช่นโควิด สิบเก้า เนี่ยหรือว่ามี บางคนไปเจอว่าเออมันทำไมมีการตายเพิ่มขึ้นอ่าตายเยอะนะครับฉีดวัคซีนแล้วตายอ่าฉีดวัคซีนแล้วมีผลข้างเคียงแบบนี้หรือบางคนบอกกระทั่งว่าโอ้ฉีดวัคซีนโควิดไปนะในอนาคตอาจจะเป็นอัลไซเมอร์หรืออาจจะเป็นซอมบี้หรือว่าบางคนฉีดแล้วตายแน่ๆหรือว่าทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับก็บางคนพูดไม่เหมือนกันนะครับทีนี้เวลาที่ทางการแพทย์เนี่ยจะพิจารณาข้อมูลพวกนี้เนี่ย ข้อแรกเราต้องรู้ก่อนเลยว่ามันมาจากที่ไหนนะครับถ้าเราได้ยินได้ฟังมาจากคนคนหนึ่งเนี่ย ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งเชื่อนะครับให้ท่านสืบหาต้นตอก่อนว่าที่เขาพูดมาทั้งหมดเนี่ยมีอ้างอิงจากตรงไหนบ้างนะครับต่อให้คนพูดเนี่ยเป็นคนน่าเชื่อถืออย่างไรก็ตามหรือแม้กระทั่งผมพูดเองก็ตามนะครับท่านยังไม่จำเป็นจะต้องเชื่อนะครับผมแนะนำว่าท่านควรจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่ามันเป็นจากยังไงบ้างในสิ่งที่ผมมาพูดหรือว่าคนอื่นมาพูดก็ตามนะครับเพราะบางกรณีเนี่ยเราจะเห็นว่ามีผู้เชี่ยวชาญนะฮะด้านนั้นๆออกมาพูดหรือออกมาโพสต์ต่างๆนะครับที่เห็นแตกต่างจากผู้เชี่ยวชาญท่านอื่นโดยสิ้นเชิงอ่าทีนี้เราก็จะมีปัญหาแล้วสิครับว่าคนไหนพูดพูดได้ถูกประเด็นนะครับ เอ่อเวลาที่เราหาหลักฐานเนี่ย ขั้นแรกก็คือในทางการแพทย์ จะแนะนำว่าควรจะไปหาจากเว็บไซต์ทางการแพทย์นะครับเช่นเว็บไซต์ของ pubmed dot gov นะครับ pubmed dot gov ตรงนี้เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยต่างๆทางการแพทย์นะครับซึ่งเราสามารถเข้าไปค้นได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยฟรีทุกเคสทุกรายงานนะครับเราสามารถเข้าไปดูได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเสียตังค์แต่อย่างใดนะครับเราก็อ่านได้ทั้งรายงานเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าเราดูเรื่องเว็บไซต์พวกนี้หรือเว็บไซต์ของทางอเมริกาก็จะเป็นเว็บไซต์ของ ซี ดี ซี นะครับเว็บไซต์ของทั่วๆโลกที่เราใช้กันก็เป็นเว็บไซต์ขององค์การอนามัยโลกนะครับ ดับเบิลยู เอช โอ ดอท ไอ เอ็น ที นะครับพวกนี้เป็นต้นพวกนี้เป็นเว็บไซต์ที่ถือว่าน่าเชื่อถือทางการแพทย์แล้วเราสามารถที่จะอ้างอิงได้นะครับ อย่างไรก็ตามถ้าเราไปค้นเอ่อเช่นเราค้นใน Google ต่างๆมานะครับแล้วเอ่อเราเห็นเป็นเป็นเว็บไซต์ข่าวนะครับหรือเป็นช่องข่าวต่างๆที่เขาพูดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เนี่ยแล้วเอ่อเราเจอว่าในในช่องข่าวมีคนออกมาพูดแบบนี้หรือว่าในรายการต่างๆมีคนออกมาพูดแบบนี้พวกนั้นยังไม่สามารถเชื่อถือได้นะครับเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะเอามายืนยันทางวิทยาศาสตร์ได้หรือบางคนต่อให้พูดน่าเชื่อถือแค่ไหนเช่นว่าบอกว่า เอ่ออันนี้ผมสมมุติเอาว่ามีคนบอกว่าเออถ้าถ้าฉีดวัคซีนของ Pfizer Moderna เป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนเข้าไปในร่างกายแล้วมันจะทำให้ร่างกายของเราสร้าง spike protein หรือโปรตีนหนามนั่นเองนะครับเขาบอกว่าเออไอ โปรตีนหนามตัวนี้เวลาเราฉีดเข้าไปในร่างกายปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่เฉพาะที่นะครับมันไปทั้งร่างกายเลยแล้วมันจะอยู่ในหลอดเลือดสร้างโปรตีนหนามออกมาทำให้เราเกิดลิ่มเลือดแล้วก็เป็นการที่ทำให้คนเราเนี่ยจะต้องมีปัญหาแน่ๆหรือว่าบางครั้งเกิดการที่ร่างกายตอบสนองผิดปกติต่อวัคซีนอ่าในอนาคตอาจจะเป็นซอมบี้หรือเป็นอย่างนี้เป็นเป็นสมองเสื่อมเป็นอัลไซเมอร์โรคระบบประสาทต่างๆโรค เอ แอล เอส นะฮะขึ้นมาอ่าอย่างนี้เป็นต้น ถึงแม้ว่าคนที่พูดเนี่ยจะน่าเชื่อถือมากแค่ไหนถึงแม้ว่าเขาจะทำงานด้านไหนก็ตามนะครับสิ่งแรกที่ควรจะทำก็คือว่าไปหาเลยว่ามีงานวิจัยอะไรรองรับตรงนี้อยู่บ้างนะครับและที่สำคัญถ้าเราหางานวิจัยตรงนั้นไม่เจอเนี่ยข้อแรกก็คือบอกเลยว่าสิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดยังเป็นแค่สมมุติฐานเรายังไม่สามารถเชื่อได้นะครับแล้วก็ต้องดูข้อมูลในโลกเราด้วยว่าอันไหนที่เป็นจริงเป็นปลอมนะครับต่อมาถ้าสมมุติว่าเราหาข้อมูลเจออ่าอันนี้แหละที่น่าสนใจเราต้องดูก่อนว่าข้อมูลที่เราเจอซะส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นไปในทางไหนนะครับถ้ามีแค่เพียงข้อมูลส่วนน้อยซึ่ง แค่เพียงบอกว่าอาจจะทำให้เกิดสิ่งสิ่งเหล่านั้นได้นะครับตรงนี้เราต้องสงสัยแล้วครับว่าถ้างานวิจัยส่วนใหญ่บอกว่ามันไม่เกิดแต่มีงานวิจัยอันเดียวที่บอกว่าเกิดได้เราต้องดูก่อนเลยว่าเขาทำด้วยวิธีอะไรนะครับวิธีเวลาที่ทางการแพทย์เราอ่านงานวิจัยต่างๆเนี่ยเราไม่ใช่แค่ดูว่าเขาสรุปงานวิจัยว่าอะไรนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ย ใครจะสรุปอะไรก็ได้แต่เราต้องไปดูว่าเขาทำการทดลองด้วยวิธีไหน นะครับทำการทดลองอย่างไร มีวิธีการทางสถิติแบบไหนนะครับแล้วก็มีวิธีอะไรไหมที่บอกให้เราเข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาเขาทำอย่างตรงไปตรงมาและถูกต้องนะครับตรงนี้ในอนาคตผมอาจจะเอา อาจจะเอางานวิจัยตัวอย่างมาพูดให้ทุกคนฟังว่าเวลาแพทย์วิเคราะห์พวกนี้เนี่ยจะทำกันเช่นไรนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราจำเป็นจะต้องรู้เลยเพราะว่าไม่ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่รู้ว่างานวิจัยนั้นทำอย่างไร แปลผลอย่างไร หรือว่าทำในกรณีบริบทแบบไหนแล้วเราอ่านข้อสรุปอย่างเดียวอย่างนี้ทำให้เราพลาดได้นะครับแล้วก็อาจจะทำให้สรุปไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับ ดังนั้น ข้อมูลไม่ว่าเราจะได้มาจากแหล่งไหนผมแนะนำว่าควรจะตรวจสอบก่อนโดยเฉพาะข้อมูลทางการแพทย์ ท่านที่มีความรู้ทางการแพทย์แนะนำเลยนะครับ ควรจะตรวจสอบให้ถูกต้องนะครับว่า การสรุปเนี่ยมันสามารถทำได้อย่างไร มีงานวิจัยรองรับหรือเปล่า ถ้าไม่มีงานวิจัยนี่บอกได้เลยนะครับว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นแค่สมมติฐานและอาจจะไม่เกิดขึ้นจริง ถ้าเขาเกิดขึ้นจริง เขาจะต้องสามารถพิสูจน์ได้ และสามารถที่จะตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ได้นะครับ การตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ได้ถือเป็นการที่เขาจะต้องผ่านด่าน คนที่พิจารณาว่างานของเขาเนี่ยมีคุณประโยชน์ มีวิธีการที่ดีนะครับ มาอย่างมามาจำนวนหนึ่งแล้วนะครับ เขาถึงจะสามารถตีพิมพ์ได้นะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ดังนั้นตรงนี้อยากจะให้ทุกๆคน สงสังเกตไว้เลยนะครับว่าไม่ว่าจะมีเรื่องใดก็ตามที่ท่านสงสัย อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งฟังฟังแต่ข่าวร้ายข่าวดีหรืออะไรก็แล้วแต่ ท่านลองไปหาข้อมูลดูก่อน ถ้าท่านหาได้ และพิจารณาว่าข้อมูลนั้นมันถูกต้องค่อยเชื่อครับ แต่ถ้าท่านหาไม่ได้ หรือว่าหาแล้วมันข้อมูลมันแหม่งแม่งฟังไม่เข้าใจไม่แน่ใจ อย่างนี้เนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อนะครับ และอาจจะมี แนวโน้มด้วยว่ามันไม่จริงนะครับ ก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ